ชาวเน็ตฮือฮาร้านทองโชว์สร้อยคอทองคำหนัก 1 กิโลกรัมรับตรุษจีนเป็นโพสต์ที่ได้รับการแชร์รับช่วงตรุษจีนแบบนี้ซึ่งนับเป็นช่วงหนึ่งของปีที่การซื้อขายทองคำจะคึกคักกว่าปกติเพราะจะมีการซื้อเป็นของขวัญหรือให้โบนัสกับพนักงานเป็นทองในส่วนของกิจการที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนในปีนี้ถือว่าตลาดทองไม่คึกคักนักเนื่องจากราคาทองปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งร้านทองต่างบ่นว่าไม่คึกคักเหมือนเคยยอดซื้อลดลงอย่างมากซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ทองคำแท่งขายออกที่ราคาบาทละ 28,450 บาทและทองรูปพรรณอยู่ที่ 28,950 บาทโดยเพจห้างเพชรทองชินเยาวราชได้สร้างความคึกคักจนมียอดแชร์กว่า 20,000 ครั้งหลังจากโพสต์ภาพสร้อยคอทองคำหนัก 1 กิโลครึ่ง 100 บาทหรือคิดเป็นมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทมาเผยแพร่โดยได้ระบุว่าสร้อยคอทองคำ 1 กิโลครึ่งเท่ากับ 100 บาทต้อนรับเทศกาลตรุษจีนงานนี้ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ